ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็เอารอกตัวนี้เป็นของ silstar นะครับ silstar CX 3000 CX 30B ครับ เป็นรอก เบรกท้ายขนาดตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ผลิตเกาหลีครับ ตัววัสดุที่ใช้ในการผลิตผม ลองดูแล้วคุณภาพ ผมคิดว่าน่าเป็นคุณภาพดีเลยนะครับ เนื้อวัสดุเขา มีน้ำหนักนะครับ ตัว spool เป็นคาร์บอน กดเปิดตรงนี้ตรงข้างหน้านะครับนี่เปิดออกมาก็จะเป็นคาร์บอนแกนเป็นแบบนี้และแกนค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นแกน แกนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ใส่กลับเข้าไปก่อน ตรงล็อก คลิกเสียง ดังดีครับนี่ เปิดหน้ารอกดีดแข็งแรงดีครับ วัสดุใช้ของ เกรดคุณภาพนะครับ วัสดุตัว roller ก็จะเป็นซิลิคอนมาให้นี่ หมุนลื่นซิลิคอน ตัว ที่พิเศษก็คือแขนเขาเป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวปรับซ้ายขวาได้ นี่ครับเป็นเกลียว มีเกลียวซ้ายเกลียวขวาอยู่ในแกนนะครับนี่ เป็นแขนเกลียวนะครับ รู้สึกมองไปเห็นเฟืองไหมครับ เป็นทองเหลือง เป็นทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่ตะกั่วผสมนะครับ หมุน ตัวนี้หมุนเดินหน้า ถอยหลัง เงียบนะครับ เงียบ ปรับเดินหน้า หมุนเดินหน้าทางเดียวนี่ หมุนเดินหน้าทางเดียวเงียบครับ คือผมไม่ทราบนะครับว่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่านานาชอบไอ้แขนเกลียวนี่กันยังไงผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเวลามันหมุนถอยหลังเนี่ยเวลามันหมุนถอยหลังแล้วมันจะยังไงครับ มันไม่หยุดนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบผมชอบแขนเสียบมากกว่านะครับ เนี่ย เวลาหยุดถอยหลังพอเวลามันเบรกมันคอยจะเนี่ยครับมันลูดถอยหลังได้ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เห็นนานาเขาชอบแขนเกลียวกัน ครับ เนี่ย ก็เลยเอามาให้ตัวนี้ขนาด BG 10 นะครับ BG 10 วัสดุไม่ก้องแก๊งเลยนะครับนี่ วัสดุตรงนี้ กราไฟแน่นอนครับ ความไฟคุณภาพแข็งแรงมากครับ หน้ารอกดีแข็งแรงดี ก็ เบรก หนึบดีครับเบรก หนึบ smooth ด้วยเบรก เวลา เบรกนะครับเห็นอย่างนี้ผมใช้แรงบิดนะไม่ใช่ว่านี่ครับบิดมือปลิ้นเลย เนี่ย ครับ เบรกได้อีก เบรกเกินตัวครับนี่ผมใช้มือเห็นไหมนี่เกร็งมือบิดมือปิ้นเลยนะนี่ เบรกแน่นหนึบ smooth ดีครับ ครับ knob หมุนลื่นๆครับ ผมก็ว่ามันก็เป็นรอกคุณภาพอีกตัวนะครับสวยด้วย เล็กๆน่ารักเหมาะกับการตกสปิว แนววินเทจเลยสวยๆนี่ดูตัวไม่เล็กนะครับ ไอตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่ ก็สนใจก็เหมือนเดิมครับทักเข้ามาครับผม ชอบถูกใจคลิปก็ช่วยแชร์กันนิดนึงครับใครอยากได้ส่วนลดก็ขอ ช่วยส่งกำลังใจแชร์ให้ด้วย